เฮ้ย มึงทำอะไรวะ
กูเลี้ยงควายไงสัตว์ ทำนาด้วย
โอ้ยเหี้ยไอเด็กจนไอสัตว์ไอเลี้ยงควาย fuck what the fucker what the fuck what the fuck ไอสัตว์
เอ้า เสือก
โอ้เลี้ยงควายสนุกเว้ยวะ ควายแม่งมีไม่กี่ตัวเลย
มั่วครับมั่วดูทางนั้นครับ
ควายข้างมึงชื่อว่าอะไรวะ
เสือก ป้าที่ดู
นี่มึง อยู่กับกูมาตั้งนานมึงยังไม่รู้ว่ากูพูดได้เหรอ
บัว
โอเค
เออ
แก้วนั้นเริ่มไม่พอใจกับงานที่ตัวเองทำ เลยเดินไปที่สระน้ำ
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้าน
เดี๋ยวเจอกันอีกแล้วนะไอ้แก้ว
เสือกมึงมึงเสือกทุกเรื่องอ่ะ
โอ้เลยวะ ควายเศรษฐกิจไม่ดีหรือมานั่งตกปลา โอ้ไหนไหนไหนได้กี่ตัวแล้วไหน
ยังยังไม่ได้สักตัวเลย เงียบ
เออ
แก้วนั้นเริ่มไม่เข้าใจตัวเองว่า เราเป็นแค่คนจน ทำไมเก๋งต้องมาแกล้งเราด้วย รังควานอยู่ได้ ไป
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้าน
ไม่ได้แล้ว ต้องเอาควายไปขายซะแล้วสิ เดี๋ยว
ว่าไปกวนไอ้แก้วอีกดีกว่าว่ะ มันดีเว้ย ฮะเป็นไปได้ไง
Un, dos, tres, cuatro.